สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Pet Care on Air
Pet Care on Air
ดูแลสัตว์เลี้ยงด้วยความห่วงใย
ใส่ใจจากสัตวแพทย์จุฬาค่ะ
ครับผมคุณหมอกวางและผมอาจารย์โอมนะครับรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในรายการนี้
ค่ะ ค่ะ
รับหน้าที่กันทุกตอน
ทุกปี
และเราจะไม่จากกัน
ถูกต้องค่ะ
เราจะจัดกันต่อไปอีก20ปีจนกระทั่งใครสักคนหนึ่งเกษียณ
ค่ะ โอ้โห อาจารย์อมน่าจะเกษียณก่อนหนู
อ๋อแน่นอน
ค่ะ
<laughs> แน่นอนเพราะเร็วๆนี้แล้วไม่กี่ปีแล้ว
<laughs> โอ้จริงด้วยค่ะอาจารย์โอมไม่เป็นไรต่อให้เกษียณไงอาจารย์โอมก็จะต้องมาจัดอยู่ดีค่ะ
จวนแล้ว คุณหมอกวางก็ต้องถ่ายทอดกับอัดรายการกับน้องๆต่อ
อ๋อเหรอคะ
นะฝากด้วยเหมือนกับจะเกษียณวันนี้
ไม่ได้ค่ะอาจารย์โอม
<laughs> ครับรายการของเราก็นำเสนอโดยฝ่ายงานประชาสัมพันธ์คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ค่ะ เราก็จะมาพบกันทุกวันเสาร์นะคะ ช่วงเวลาดีๆค่ะ เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงโดยประมาณค่ะ
ครับทางสถานีวิทยุจุฬา FM 101.5 MHz ครับช่วงเวลากลางวันขับรถไปทานอาหารไปขับรถไปทานอาหารไปฟังเพลงไปไม่ฟังเรา
กำลังทานข้าว
<laughs> ไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะต้องเปิดมาทาง CU Radio นะคะ เพื่อที่จะฟังสาระความรู้ของเรา
ใช่ แต่เดี๋ยวนี้ก็มีความสะดวกมากขึ้นสามารถฟังย้อนหลังได้เปิดในคลิปตอนระหว่างที่
ค่ะ
รายการเราออกอากาศตอนเที่ยง
ค่ะ
หลายๆคนมาฟังกันตอน 4 โมงเย็น 2 ทุ่มมานั่งดู
ค่ะ 2 ทุ่ม หรือบางคนฟังไปหลับไปเพื่อที่จะเพิ่มพูนความรู้เกี่ยวกับเรื่องการดูแลสัตว์เลี้ยง สามารถเข้าไปได้
ฟังไปหลับไป
ใช่ค่ะ ฟังไปขณะที่กำลังจะหลับก็ได้ค่ะอาจารย์โอมฟังไปจนหลับ
โอเคเลย ฟังจนหลับโอเคถ้าฟังไปหลับไปนี่ไม่ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
แสดงเขาไม่ได้ฟังเรา
พอฟังเราได้แป๊บนึงก็อยากจะหลับแล้ว
เพราะเป็นรายการที่แบบว่าเสียงคุณหมอกวางจะดู
<laughs> นะคะ
smooth ดูนุ่มๆใช่แล้วถูกต้อง
ใช่ค่ะไม่ใช่น่าเบื่อนะคะ แต่เสียงเราแบบไพเราะมากๆนะคะก็สามารถเปิด YouTube Channel ช่อง CU Radio กด Play All ไปเลยค่ะ
ครับผม ครับ
หรือว่าอยากจะเลือกหัวข้อเรื่องที่ท่านสนใจก็ได้
นะลองเข้าไปดูใน YouTube เนี่ยมีเยอะเลย
ค่ะมีหลายตอนเลย เพราะเราอัดกันมานานมากแล้ว
search คำว่า Pet Care on Air โอ้โหเจอมาตอนนี้100
ค่ะ
กว่าตอนแล้ว
ใช่ค่ะ มีตั้งแต่สมัยหมอกวางอ้วนๆค่ะ ยันสมัยหมอกวางสวยๆเลยค่ะ
หมอกวางสวยตลอดเวลานะไม่หมอกวางสวยตลอดเวลา
อาจารย์โอมอย่างเงียบสิคะ อ๋อ โอเค อันนั้นไม่เถียงค่ะอาจารย์โอม
ถึงแม้ว่าจะอ้วนก็สวย
<laughs> จริงค่ะอาจารย์โอม
จริงนะหลักฐานมันฟ้อง
ค่ะ อาจารย์โอมก็ไม่เปลี่ยนเลยนะคะ
ดูดีมาตลอด
ใช่ ถูกต้อง
ใช่แล้ว3 ปีแล้วก็ดูดีมาอย่างนี้เลย
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ เราไปเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะอาจารย์โอม
ใช่แล้วแมวดีกว่าวันนี้
โอเควันนี้เราก็จะหยิบยกเรื่องที่เป็นที่ฮอตฮิตกันนะคะสำหรับกลุ่มคนที่เลี้ยงแมว
ครับ ครับมีการถามมาทางหน้าเพจของ
นะคะ
cu radio
ใช่เยอะมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของการขย้อนก้อนขนในแมว
เกี่ยวกับเรื่องนี้ ก้อนขน
ค่ะ
ขนกับแมวเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
หลายๆคนก็มองว่าก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนี่
ใช่หรือว่าเรื่องของแมวที่เลีย grooming ตัวเองก็เป็นเรื่องปกติแต่เราจะมาดูกันว่าแบบไหนที่เกี่ยวกับก้อนขนที่มันไม่ผิด
ครับ เรียกว่าไม่ปกติ <laughs> ต้อง
ไม่ปกติ <laughs> ค่ะ
ไม่ปกตินะโอเค ปกติแล้วแมวปกติแล้วมีคำว่าปกติหลายรอบมากเลยแมวกับขนก็เป็นของคู่กันเพราะแมวมีขนเข้ามาเป็นตัวที่คลุมผิวหนังเพื่อทำให้เกิดความอุ่นของร่างกาย
ค่ะ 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 ค่ะ
ลักษณะของขนก็มีประโยชน์ตรงที่ทำให้เกิดความอบอุ่นเป็นการป้องกันอันตราย
ค่ะ ค่ะ เป็น physical barrier
ทำไมถึงป้องกันอันตรายรู้ไหม เพราะว่าเวลาจะทะเลาะกันแล้วเล็บกำลังจะข่วนมาที่ตัวหนึ่ง โดนขนก็วืดไป
โดนขนก่อน ใช่ค่ะ
ใช้คำว่าวืดไปวัยรุ่นมากเลย
วืดไปเลยใช่ค่ะแต่ว่าบางทีก็ไม่พ้นนะคะอาจารย์โอม
เพราะความแหลมเจาะลึกลงไป
เพราะความใช่แล้วก็ความแรงด้วย
ใช่เพราะขนจะมีแมวต้องบอกว่าพูดถึงแมวก่อน
ค่ะ
แมวเนี่ยมันมีถ้าพูดแบบคร่าวๆมันก็จะมี3กลุ่มแบ่งตามความยาวของขนเช่น
ค่ะ
นูดแฮร์แมวพันธุ์สฟิงค์
ไม่มีขน โอ้โห
นึกถึงแมวพันธุ์สฟิงค์เป็นยังไง
โอ้โหสูดหอมได้อย่างชื่นใจ
หน้าเหมือน ET นึกออกไหมเป็นหน้าสามเหลี่ยม
ค่ะ ค่ะ
ตัวเพรียวๆยาวๆ
ย่นย่น
หนังย่นๆไม่มีขน
ET คุณผู้ชมฟังอาจจะไม่เข้าใจแต่ถ้าบอกถึงว่าใกล้เคียงกับไก่ต้มเนี่ย
เกิดไม่ทันนะ
<laughs> ใช่ค่ะถ้า
ขนมันจะเนียนไปเลยนะ
ใช่ค่ะเหมือนไก่ต้มอะค่ะ
โอเคนึกออกเลยปกติไม่ค่อยทานไก่ต้ม
อืม <laughs> อ๋อเพราะคิดถึงแมวพันธุ์สฟิงค์ เหมือนจริงนะอาจารย์โอม
เหมือน
ไม่ว่าจะเป็นไก่ดำหรือไก่ขาวมีหมดเลย
โอ้โหใช่เลย
นะคะ
นะกลุ่มแรกคือแมวไม่มีขนกลุ่มที่สองคือแมวขนสั้น
ค่ะ ค่ะ
แมวขนสั้นเจอในแมวอะไรโอ้โหแมวไทยทั่วๆไปอ่ะวิเชียรมาศขาวมณี
ทั่วไปเลยค่ะ ไปวัดได้เลย
นั่นแหละเต็มไปหมดอันนี้คือขนสั้นๆนะครับแมวต่างประเทศก็มีบางกลุ่มที่เป็นขนสั้นๆกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นแมวพันธุ์ขนยาวขนยาวเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมด
ค่ะ ค่ะ ใช่เลย ค่ะ อืม อืม
เจอพวกเมนคูนเหมือนทางด้านหลัง
ค่ะเปอร์เซีย
เปอร์เซียฮิมาลายัน
ค่ะ
เมียนมาเมียนมิสเบอร์มิส
ค่ะ
อะไรต่างๆเหล่านั้นก็จะเป็นขนค่อนข้างยาวแต่ว่าก็จะมีกลุ่มก็อย่างที่เรียนให้ทราบเนี่ยว่าขนมันจะมี3ลักษณะของในแมวแต่ละพันธุ์
อันนี้คือแบบง่ายๆแบ่งแบบง่ายๆที่เราเห็นกันได้อย่างชัดเจน
ประเด็นคือถ้าแมวขนสั้นๆหรือแมวไม่มีขนจะไม่ค่อยเกิดปัญหาแต่แมวที่ขนค่อนข้างยาวหน่อย
ใช่ จะเจอปัญหาก้อนขนค่อนข้างเยอะหรือถ้ากรณีที่แมวขนสั้นแล้วเจอปัญหาก้อนขนอันนี้รู้แล้วว่าเกิดปัญหา
ความผิดปกติของร่างกายและ
ใช่ค่ะอืม
โอเคเรามาคุยกันก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณหมอกวางครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
แมวที่ขย้อนออกมาเป็นก้อนขนเนี่ยผิดปกติไหม
อืม อ่า
มันมีหลายมุมนะ
ใช่ค่ะเราสามารถบอกได้ว่าปกติก็ได้ผิดปกติก็ได้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วแบบไหนที่มันจะผิดปกติ
ใช่ อันที่ลองคุยกันก่อนว่าอันที่มันแบบปกติคืออะไรอ่ะจำนวนครั้งที่ไม่ได้ถี่มาก
ค่ะ ค่ะ
หรือบางครั้งเนี่ยต้องบอกว่าการที่กินอะไรเข้าไปก้อนขนที่เผลอกินเข้าไปตอนที่เขาเลียตัว
ค่ะ อืม
เดี๋ยวต้องย้อนกลับมาก่อนว่าลักษณะของแมวแมวจะเป็นคนที่รักสวยรักงาม
แมวจะเป็นแมวไม่ใช่คนค่ะอาจารย์โอม
ชอบแมวเป็นแมวที่รักสวยรักเป็นสัตว์ที่รักสวยรักงาม
อาค่ะ
ชอบแต่งตัว
ค่ะ
ชอบเลียตัวเองแล้วก็ไม่ชอบให้ร่างกายเปื้อนเปอะ ดังนั้นถ้าเป็นคนก็จะมีการหวีขนหวีผมแปรงผม
<chuckles> ค่ะคนก็จะหวีขนด้วย <chuckles> ค่ะ
<laughs> หวีขน <laughs> แต่ในแมวเขาก็จะใช้เขาหวีตัวเองไม่ได้ไง
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่เขาสามารถทำได้คือการเลีย
เลีย
โดยเนื่องจากว่าลิ้นของแมวมันมีตัวปุ่มที่ลิ้นที่มันแข็งแล้วก็สากเหมือนกับหวีดีๆนี่เอง
อืม ใช่เลย
เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเลียตัวเองก็เหมือนกับการที่หวีไปแล้ว
หวี
ด้วยความสากตรงนั้นแหละขนมันก็จะทำให้ขนที่มันกำลังจะร่วงหรือขนที่ร่วงมาแล้วหลุดออกมาจากต่อมของขนแล้วแต่ยังไม่หลุดออกไปก็มีการทำความสะอาดแล้วก็รวบรวมมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลายครั้งคือถ้าปกติเวลาเราหวีผม พอผมติดปุ๊บแล้วก็
ดึงออกทิ้ง
ทิ้งผมออกแต่ในแมวอ่ะมันทำไม่ได้
ค่ะ มันก็จะติดอยู่ที่ลิ้น
ติดอยู่ที่ลิ้นแล้วหลายๆครั้งกินอาหารกินน้ำเข้าไปก็กลืนเข้าไป
ค่ะ
สะสมไปเรื่อยๆ
ค่ะ พอติดอยู่ที่ลิ้นกลืนเข้าไปเข้าไปยังกระเพาะอาหารไปยังลำไส้
อ่า
ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ขับออกไปเป็นอึ
เยี่ยมมากเลย ถ้าอันนั้นคือปกติไง
ค่ะ
ผ่านอันนี้ผ่านเรียบเข้าไปที่ลิ้นติดเข้าไปผ่านช่องปากเข้าไปที่หลอดอาหารและต่ออะไรต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ หลอดอาหารแล้วก็ไปที่กระเพาะอาหารค่ะอาจารย์โอมลำไส้เล็ก <chuckles> ลำไส้ใหญ่แล้วก็ไปที่ออกมาเป็นอึ
ครับว่าอาหารแล้วไปที่อะไรต่อนะครับ ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ โหเยี่ยม โอเคให้9 เต็ม
ก็ขับออกมาได้ค่ะ
10 <laughs> ฮะนั่นแหละอันนี้คือลักษณะปกติเพราะปกติแล้วร่างกายเวลากินเข้าไปก็จะมีการขับถ่ายออก
ค่ะ
ถ้าไม่มีปัญหาอะไร
อืม
ขนเหล่านั้นก็จะถูกขับปนมากับอุจจาระ
ค่ะ
นะหรือถ้ามีจำนวนมากแล้วทำให้เกิดการระคายเคือง
ค่ะ
ก็จะมีการขย้อนและอาเจียนออกมา
ที่เราเห็นกันชัดๆเขาเรียกว่าขย้อนก้อนขนซึ่งอาจจะเป็นลักษณะเป็นแท่ง
อ่า
หรือว่าเป็นก้อนกลมๆ
เป็นกระจุกก็ได้ทีนี้เนี่ยถามว่าการขย้อนเอาก้อนขนมามองได้สองมุมนะ
อืม ค่ะ
มองมุมหนึ่งก็เป็นลักษณะที่ปกติที่ร่างกายตอบสนองโดยการที่มีอะไรแปลกปลอมแล้วก็ขย้อนออกมาเหมือนกับกินอะไรแปลกๆเข้าไปแล้วก็ขย้อนทิ้งไป
ค่ะ ขับออก ค่ะ ค่ะ
เพื่อไม่ให้ร่างกายได้รับไอ้ของเหล่านั้นอยู่ในร่างกายตลอดเวลาไง
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามองในแง่หนึ่งก็ นี่คือเป็นไซน์อย่างหนึ่งว่ามีความผิดปกติของปริมาณขนที่ร่วง
ที่เลียเข้าไป
แล้วก็ความผิดปกติของกระบวนการขับออกของร่างกายหรือเปล่า
ก็คือความผิดปกติของระบบทางเดินอาหารนั่นเองค่ะก็สามารถมองได้หลายแบบเอาจริงๆแล้วอะค่ะเรื่องการขย้อนก้อนขนเนี่ยจะดูว่าผิดปกติหรือปกติต้องดูที่ความถี่ด้วยแล้วก็เทียบกับพันธุ์ของแมวตัวนั้นๆ
นั่นแหละ ถูกต้องถูกต้อง ใช่ใช่
นะคะถ้าเป็นแมวขนสั้นอย่างที่บอกไปแล้วค่ะถ้ามีการขย้อนก้อนขนเอ๊ะเริ่มจะเกิน2ครั้งต่อปีนึงแล้วเริ่มบ่อยขึ้นแล้วอันนี้แสดงว่ามีความผิดปกติแล้ว
น่าจะมีปัญหาและเกี่ยวกับ
ค่ะ
ร่างกายแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ การขย้อนออกมาเนี่ย
ค่ะ
คือกับผมกลับมองอีกแบบนึงนะว่า
ค่ะ
การที่ขย้อนออกมาได้
อืม
กับการที่เข้าไปอุดตันในลำไส้
ค่ะ
การขย้อนออกมาเป็นอะไรที่ดีกว่า
ดีกว่า ใช่ค่ะ
แต่ก็จะมีหลายมุมมองนะมุมมองบางคนอาจจะมองว่าการขย้อนนั่นแหละเป็นทรายที่ผิดปกติแต่ว่าก็ยังดี
ค่ะ อืม ที่ออกมาได้ใช่แล้วก็ไม่อุดตัน
ที่เราเห็นนะ นะ ไม่อุดตัน
ใช่ค่ะอย่างที่อาจารย์โอมได้บอกไปแล้วสาเหตุของการขย้อน
อ่าฮะ
ก้อนขนเนี่ยมันก็คือ 1 เกิดจากการที่ขนร่วง เกิดจากเลียขนมากเกินไปนะคะ
อ่า
เกิดจากเจ้าของเนี่ยอาจจะเลี้ยงแมวขนยาวแต่ไม่ได้มีการสาง ไม่ได้มีการหวีเอาขนที่ตายออกไป
อ่าครับ
ทำให้แมวเนี่ยต้องเลียเอง พอเลียปั๊บขนที่จะหลุดร่วงออกไปมีจำนวนมากมากๆกินไปเยอะเกินขนาด
อ่า ก็สะสม
มันก็จะเยอะเกินทำให้ต้องเกิดการขย้อนออกมา
นะ ใช่แบ่งเป็น2กลุ่มของสาเหตุแรกคือเกิดจากการที่เลียแล้วก็กินเอาก้อนขนเข้าไปมาก
ค่ะ ค่ะ
กับอีกสาเหตุหนึ่งคือความผิดปกติของร่างกายเมื่อกี้อย่างที่คุณหมอกวางได้บอกไปแล้วว่าเกิดจากการเลียกินขนเข้าไปมากเนี่ย
ค่ะ
การที่มีขนร่วงปกติขนต้องร่วงเป็นประจำมีการผลัดขนเป็นประจำอยู่แล้วทุกวันเพียงแต่ว่าถ้ามันมีร่วงมากกว่าปกติแล้วถูกเลียสะสมเข้าไปมันก็จะได้รับปริมาณขนมากกว่าปกติ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
การที่ขนร่วงมากกว่าปกติเกิดจากอะไรได้บ้างปัญหาเรื่องผิวหนัง
อืม ค่ะ
โรคผิวหนังบริเวณตามตัวทำให้เขาคันแล้วก็เกาอาจจะเกิดจากพยาธิภายนอกเช่นตัวหมัดตัวไรอะไรต่างๆทำให้เกิดการคันหรือผิวหนังเกิดการติดเชื้อ
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำให้เขาคันพอคันเสร็จก็เกาโดยการใช้ลิ้น
ค่ะ
ก็จะติดร่วงเข้าไปเยอะๆแล้วก็จะลักเข้าไป
ค่ะ หรืออาจจะไม่ผิดปกติเลย เช่น อยู่ในช่วงผลัดขนพอดี
นะถ้าอย่างนั้นก็จะเยอะมากเพราะสังเกตนะเวลาที่แมวหรือสุนัขผลัดขนจะร่วงมาเป็นเต็มไปหมดบางคนเนี่ยเห็นตามพรมที่บ้าน
ค่ะ อันนี้มีหลายสาเหตุ ค่ะ ใช่ โอ้โฮ
พื้นบ้านเนี่ยจะมีพวกกระจุกขนแล้วสังเกตขนที่ตัวของแมวถ้าแมวไม่ได้เลียตัว
อืม ค่ะ
จะเห็นขน
ที่เตรียมจะผลัด
มีฟูฟูหลุดมาแล้วแต่ยังไม่หลุดออกมาจากตัวแต่ว่าหลุดออกจากตัวผิวหนังแล้วแต่ยังติดอยู่ที่ขนอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อา ค่ะ อืม
ถ้าลักษณะแบบนั้นเนี่ยสิ่งที่เจ้าของพึงกระทำแล้วควรจะต้องดูแลเป็นประจำก็คือว่าแปรงขนเป็นประจำ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวนี้จะมีแปรงชนิดพิเศษที่สำหรับเอาขนที่ตายแล้วออก
มันจะเป็นตัวดึงขนที่มันกำลังร่วง
ดีมากเลยค่ะอาจารย์โอม แต่ว่าราคาสูงมากเหมือนกัน ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรเรามีหลายแบบพอราคาสูงมากก็ไม่มีผลอะไรยักไหล่อีกทีนึง
ใช่ค่ะ ถูกต้องถูกต้องค่ะ หรือแม้กระทั่งใช้แปรงธรรมดาก็ได้ ถ้าขนที่มันหลุดหรือตายไปแล้วเนี่ยมันก็จะออกได้อย่างง่าย
ใช่มันก็จะหลุดบางคนใช้
ค่ะ
มันมีหลายแบบนะเราอาจจะใช้หวี
อา
ที่เป็นซี่ๆก็ได้หรืออาจจะใช้เป็นแปรงซึ่ง
ค่ะ หรืออาจจะใช้เป็นสวมมือ
ใช่เดี๋ยวนี้มีถุงมือ
ง่ายๆค่ะ
มีขายตามในอินเทอร์เน็ตทั่วไปใส่ถุงมือแล้วก็พอลูบขนที่ตัวไปขนก็จะติดอยู่ที่ตัวถุงมือเหล่านั้นก็จะช่วยได้
ทั่วไปเลยใช่ ใช่ แมวก็ยังไม่รู้เลยว่าเราใช้หวีนะคะ เพราะเหมือนเป็นการลูบไล้แสดงความรัก
ก็เป็นการที่ทำให้ความผูกพันระหว่างคนกับแมวดีขึ้น
มากยิ่งขึ้นถูกต้อง
นะเพราะว่ามันคือสัมผัสบำบัด
ใช่เลย
แมวที่มีขาดความอบอุ่นได้รับการสัมผัสก็จะ
ค่ะ ใช่ หรือคนที่ขาดความอบอุ่นเราก็สามารถที่จะไปสัมผัสแมวได้
สัมผัสได้ลูบผมไปขนก็จะร่วงใส่ถุงมือนั้นด้วย
<chuckles> ค่ะอาจารย์โอม อันนี้พูดถึงกรณีที่ ได้รับขนมากเกินไป
ขนมากเกินไปนะ
ทีนี้อีกกรณีหนึ่งที่อาจารย์โอมบอกว่าเป็นความผิดปกติของร่างกายยังไงคะ
อันนั้นคือกลไกโดยปกติอย่างที่คุณหมอกวางได้เรียนไปแล้วว่าเวลาที่อาหารหรืออะไรต่างๆเข้าไปในร่างกายทางช่องปากก็จะต้อง
ค่ะ อืม ค่ะ
ไล่มาผ่านหลอดอาหารกระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ขับออกทางทวารหนัก
อืม
อันนี้เป็นลักษณะที่ปกติ นะครับซึ่งถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดความผิดปกติที่ระบบการทำงานของระบบท่อทางเดินอาหาร
ค่ะ
การที่ ขนที่เข้าไปในร่างกายควรจะต้องขับออกไปทางทวารหนักปนกับอุจจาระก็กลับไม่ไปเกิดการระคายเคืองเกิดการขย้อนเกิดการอาเจียนออกมาเป็นขนเหล่านั้นออกมา
อุดตัน อืม ค่ะ
ตรงนี้ก็คือสาเหตุอีกอันหนึ่งที่ทำให้เกิดการขย้อนก้อนขนออกมานอกจากการที่กินขนเข้าไปเยอะกินรับขนเข้าไปเยอะแล้วก็คือความผิดปกติของร่างกายที่ทำให้เกิดการระคายเคืองแล้วก็ขย้อนออกมา
อืม ค่ะ ค่ะทีนี้ถึงจุดไหนคะอาจารย์โอมที่เราจะต้องพาเขาไปพบสัตวแพทย์
เนอะสองอันหลักๆ บางคนมองว่าจริงๆแล้วว่าแมว
อืม
มันจะมีหลายกลุ่มนะบางกลุ่มเนี่ยปีหนึ่งอาจจะมีการขย้อนสักครั้งก็ถือว่าเป็นปกติบางกลุ่มก็2ครั้งต่อปีก็ยังถือว่าปกติแต่บางถ้าเกิดว่ามันมีความถี่มากขึ้นเช่น
ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ
มีอาการ
เริ่มแบบอืม
ขย้อน บ่อยกว่าปกติ บางคนก็จะมองว่าใช้คำว่าปีหนึ่ง2ครั้งถือเป็นมาตรฐานถือว่าไม่เป็นไรแต่ถ้ามากกว่านั้นถือว่าผิดปกติก็อาจจะมองแบบนั้นได้
อา ค่ะ ใช่ๆแบบนั้นก็ได้ค่ะ
แต่ในความเห็นของเราเนี่ยเราคิดว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีอาการเหมือนกับอาเจียนออกมา
ค่ะ
โดยที่เป็นสิ่งแปลกปลอมออกมานั่นแหละเป็นสิ่งที่เราควรต้องสังเกตแล้วมันเกิดจากอะไร
ใช่ ถูกต้องหรือแม้กระทั่งทำท่าจะอาเจียนแต่ไม่อาเจียนทำท่าจะขย้อนแต่ไม่ขย้อนหรือกินอาหารและน้ำผิดปกติเริ่มซึม
อ่า ครับ
เริ่มมีกลิ่นปากเริ่มมีปัญหาอึไม่ออกปวดท้องอะไรต่างๆเงี้ยคือถ้าไม่ชัวร์ก็พาไปตรวจวินิจฉัย
ใช่แล้ว
ทางสัตวแพทย์
เราจะได้ทราบแต่ตั้งแต่แรกๆว่ามันมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าเพราะบางครั้งอาจจะไม่ใช่แค่ก้อนขนก็ได้
อืม ใช่ค่ะ
อาจจะมีปัญหาอื่นตามมาซึ่งเราไม่รู้
อืม ค่ะ
พอได้ตรวจร่างกายแล้วคุณหมอก็ตอบได้ว่ามันเกิดจากอะไร
ใช่วิธีการ
เราจะได้รักษากันต่อเนอะ
ค่ะวิธีการวินิจฉัยก็ทั่วๆไปเกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินอาหารก็เช่นทำการเอกซเรย์ทำการอัลตราซาวด์นะคะเอกซเรย์อาจจะต้องมีการกลืนแป้ง
อืม ครับ
นะคะก็เดี๋ยวคุณหมอจะจัดการตามแต่ละเคสนะคะก็จะแตกต่างกันไป
ใช่ก็ ถูกต้องคือเวลาที่เราก้อนขนมันเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยแล้วมันทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นมันอาจถ้าเกิดมาอยู่ที่หลอดอาหารมันก็อาจจะไม่เกิดหลอดอาหารเกิดการอักเสบ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เกิดการติดเชื้ออะไรขึ้นมานะครับ
อืมค่ะ
ถ้าเกิดว่าบางทีมันมีปัญหาเรื่องหลอดอาหารที่ตีบ
อืม
ก็ทำให้ อาจจะบ่งได้ว่าเอ้ยปกติแล้วเนี่ยมันควรต้องผ่านไปได้แต่เนี่ยมันมีความผิดปกติ
อืม
ทำให้เกิดการขย้อนอะไรออกมาหรือว่าขนก้อนขนที่มันเข้าไปถึงตรงบริเวณคอหอยแล้วติดอยู่ตรงหลอดต้องใช้คำว่าตรงคอหอยคอหอยร่วมจมูก
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้เกิดการอักเสบของคอหอย
ค่ะบางทีมีกลิ่นปากที่
ของโพรงจมูกด้านในได้ทำให้มันเกิดกลิ่นที่เห็นได้ชัดไงฮะ
อ๋อค่ะ
ตรงนี้แหละตรงที่บอกว่า เวลาที่มันไปเกิดการ อุดตันหรือว่าอาจจะไม่ถึงกับอุดตันแต่ว่าไปฝังอยู่ไปเกาะอยู่บริเวณนั้นและทำให้เกิดการติดเชื้อทำให้เกิดการติดเชื้ออักเสบที่อวัยวะเหล่านั้นเช่นหลอดอาหารคอหอยหรือใกล้ๆกับกล่องเสียงก็ทำให้เกิดการเกิดกลิ่น
ค่ะ อืม เหมือนหมักหมมนะอาจารย์โอมเนาะ
ใช่แล้วนี่แหละตรงนี้แหละพอบางครั้งเนี่ยจับแมวมาดมอุ้มแมวมาแล้วเวลาแมวหายใจรดมาได้กลิ่นอาจจะไม่ใช่ได้กลิ่นของ
อืม อืม
เหงือก
อืม
ไม่ใช่กลิ่นอักเสบของฟันแต่ว่าเกิดจากการที่คอหอยร่วมกล่องเสียงคอหอยร่วมจมูกเกิดการอักเสบก็ได้
อืม อืมค่ะ
นะ
ทีนี้พูดถึงการวินิจฉัยและอาการต่างๆและไปถึงเรื่องของการรักษา
ครับ
ค่ะการรักษาก็ขึ้นอยู่กับอาการนะอาจารย์โอมใช่ส่วนมากที่สัตวแพทย์จะทำการรักษาคือเป็นลักษณะของการประคองอาการนะคะก็อย่างเช่นมีการ
ถูกต้อง
แมวที่มีก้อนขนอุดตันหรือว่าขย้อนไม่ออกหรือว่า ถ่ายอุจจาระไม่ออกหรือมีการขย้อนจนเยอะมากๆจนร่างกายแย่เนี่ยเวลาเหมือนเราอะค่ะเวลาอาเจียนมากๆแล้วก็จะรู้สึกมันสูญเสียอิเล็กโทรไลต์ต่างๆในร่างกายนะจะรู้สึกปวดเนื้อปวดตัวไม่สบายตัว
ครับ อ่า ก็ต้องให้สารน้ำให้เกลือแร่ต่างๆครับ
ใช่ครับ ใช่ไปทดแทนสิ่งที่เขาขาดนะคะอาจจะมีการให้ยาระงับอาเจียนมีการให้ยาลดกรดนะคะเพราะว่าเวลาไม่กินข้าวนานๆท้องว่างเนี่ยกรดก็ทำงานกัดกระเพาะ
ใช่ส่วนใหญ่ก็เป็นการรักษาตามอาการแล้วก็เป็นรักษาพยุง
นะคะ อืม ใช่ ใช่หรือแม้กระทั่งเป็นการให้ยากระตุ้นทางเดินอาหารเพื่อที่จะให้ขับลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างในที่นี้หมายถึงว่า
เนอะ ไปทางส่วนท้ายแล้วก็ขับออก
ไปทางส่วนท้ายค่ะก็คือทำให้อึออกนั่นเอง
ครับ สิ่งที่เราพูดวันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่อาจจะมองดูแล้วมันเฮ้ยมันเป็นเคสอะไรที่แบบเยอะปริมาณขนาดนั้นหรือเปล่ามันอาจจะไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็มีการดูแล
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนนี้จะเห็นว่าการเลี้ยงแมวเนี่ยตามเพทช็อปก็จะมีส่วนของ เจล
อืม
ช่วยลดการเกาะตัวของก้อนขนเพราะมันจะมีตัวที่ทำให้เกิดการหล่อลื่นแล้วก็ลดการจับตัวซึ่งอาจจะให้แมวกินเป็นประจำ2วัน3วันครั้งเป็นเจลซึ่งกินง่าย
ค่ะ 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 ใช่ค่ะอร่อยด้วยหนูเคยชิมแล้ว
<laughs> มันจะหอมไงเพราะแมว
<chuckles> ค่ะ
ลักษณะแบบนี้ มันไม่ใช่ของที่จะต้องกินตลอดแล้วก็ไม่ใช่ของที่อันตรายดังนั้นเขาก็จะใช้ความน่ากินเข้ามาเติมเข้ามาเพื่อที่แมวจะได้สามารถกินได้โดยที่ไม่ต้องบังคับ
กินแล้วอันตรายอา ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เพราะว่า โดยปกติแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นนิดๆหน่อยๆไม่มีปัญหาหรอกโดยทั่วๆไปจะไม่ค่อยเจอปัญหาแต่สิ่งที่เราพูดวันนี้คือกรณีที่มันเป็นปัญหาแล้วมันอุดตันมันเกิด
ค่ะ ค่ะ
ความมันทำให้เกิดความเสียหายต่อตัวสัตว์เลี้ยงต่อเจ้าของได้ค่อนข้างเยอะในกรณีที่มันเป็นมากๆแต่ถ้าเป็นไม่มากเนี่ยก็ยังมองว่าชิลๆสบายๆไม่มีอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องดูแลเราก็ต้องป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นก็คือว่าโอเคอาหารการกิน
ค่ะ อืม
เนี่ยอาจจะต้องช่วยโดยที่มีตัวที่พูดถึงเนี่ยแหละเสริมให้กิน
ค่ะตัวที่คอยหล่อลื่นนะคะช่วยลดการอุดตันของก้อนขนก็คือมันจะไปเคลือบอย่างที่อาจารย์โอมบอก
ใช่ กรณีที่เขากินเข้าไปแต่ทีเนี้ยสิ่งที่เราสามารถทำได้อีกก็คือพยายามแปรงขนให้เขาเพื่อลดปริมาณขนที่จะเผลอที่ทำให้เขากินเข้าไป
ค่ะ อืมใช่ ค่ะก็พูดง่ายๆดูแลสุขภาพผิวหนังและเส้นขนก็ลดปัญหาการหลุดร่วง
ใช่ ตรงนี้สำคัญเลยตรงที่บอกว่าดูแลสุขภาพของผิวหนังเพราะว่านอกจากช่วยแปรงขนให้เขาแล้วเพื่อ
อืม ค่ะ
กำจัดขนที่กำลังจะร่วงหรือร่วงไปแต่ยังไม่ไปแล้วแมวเผลอไปกินแล้วเนี่ยการดูแลสุขภาพร่างกายเช่นมีปัญหาเรื่องหมัดไหม
ค่ะ อืมอืม
มีปัญหาเรื่องไร ขี้เรื้อนหรือเปล่า
อืม
มีปัญหาเรื่องผิวหนังอักเสบไหมเพราะอาการเหล่านี้สิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้เกิดความระคายเคืองเขาก็จะพยายามไปเลียบริเวณผิวหนัง
อืม ค่ะก็ได้การรับเข้าไป
พอเลียเสร็จขนก็ร่วงก็จะกินเข้าไปไง
ค่ะหรือแม้กระทั่งอาหารการกินก็สำคัญมากๆเดี๋ยวนี้มีอาหารสำเร็จรูปที่เป็นสูตรสำหรับป้องกันก้อนขนโดยตรงนะคะ
นะ ป้องกัน ใช่แล้วใช่แล้ว
มีเยอะมากๆหลายยี่ห้อนะคะหรือแม้กระทั่งในปัจจุบันนี้การกินอาหารแมวโดยตรงเนี่ยบางทีเปลี่ยนจากอาหารโฮมเมดเนี่ยที่ทำเอง
อ่า
เป็นอาหารแมวโดยตรงก็ลดปัญหาขนร่วงแล้ว
อ่าใช่ใช่
นะคะเพราะว่าการให้ไก่การให้ปลาทูบางทีอาหารไม่คงที่ในแต่ละมื้อเนี่ยทำให้อิเล็กโทรไลต์ในร่างกายเปลี่ยนแปลงไปก็เกิดปัญหาขนร่วงได้
ประเด็นอีกอันหนึ่งที่หลายๆคนก็จะนิยมกันก็คือว่าให้อาหารที่มันมีเส้นใยอาหาร
ค่ะ ค่ะอืม
นะครับเพราะปกติแมวเป็นสัตว์ที่ชอบกินแต่เนื้อสัตว์
ใช่เลย
แมวเป็นกลุ่มตระกูลของเสือเพราะฉะนั้นจะกินแต่เนื้อสัตว์เลยแต่เดี๋ยวนี้เวลาเราเลี้ยงมาเนี่ยเราเอามาเลี้ยงปรับเป็นความเป็น
ค่ะ
domestic เป็นแมวบ้านมากขึ้น
ค่ะ
การที่เขาจะกินอาหารจากเดิมที่กินเนื้อสัตว์กิน
ล้วนๆอืม
เนื้อติดกระดูกที่มาเลียคือลักษณะของไอตัวลิ้นน่ะปุ่มที่ลิ้นเนี่ยที่มันมีความแข็งเนี่ยเนื่องจากว่าเวลาที่สัตว์อยู่ในป่าเวลาที่แมวอยู่ในป่าแมวเนี่ยจะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นอกจากจะกัดฉีกเนื้อกินเข้าไปแล้วตัวเนื้อที่ติดกระดูกเนี่ยเขาจะเป็นตัวที่
ใช้ลิ้น
ใช้ลิ้นตัวเนี้ยเป็นการขูดเหมือนการขูดแล้วก็มากิน
อ๋อแหมกินเสียเกลี้ยงเลยนะคะอย่างงั้น <chuckles>
นั่นแหละที่บอกว่าเรากินแล้วแมวร้องเนี่ย แมวร้องไห้เพราะว่าเรากินโดยที่ไม่มีเศษเนื้อติดกระดูกให้แมวเลย
อ๋อ อ๋ออย่างงี้นี่เองโอ้โฮค่ะ
ลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยแหละถ้าเกิดว่า ลักษณะของแมวเป็นลักษณะแบบนี้แล้วการกินอาหารที่เขากินแต่เนื้อสัตว์ต่างๆมันก็จะยิ่งเจอขนเข้าไปด้วยมันก็จะแพ็กกันแน่น
ค่ะ อืม
การกินอาหารที่มีกากใยเติมเข้าไปก็จะช่วยได้แมวหลายๆตัวถึงได้ไป เล็มต้นหญ้า
อ๋อบางชนิดก็เช่นเลียต้นไผ่ต้นอะไรที่เขาชอบกินเนาะ
ต้นตะไคร้ตะไคร้กินไหม
ก็มีบางตัวกินนะคะอาจารย์โอม
มันมีกลิ่นเนอะแต่มันจะมีกลิ่นเพราะแมวแถวบ้านแมวเนี่ยจะมาปลูกต้นไม้ปลูกต้นหญ้า
แมวบางตัวก็มันไปแงับๆใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
โดยเฉพาะหญ้าขนเนี่ยแมวชอบนะเป็นกระต่ายเลยอะ แต่เดี๋ยวนี้หาหญ้าขนยาก
ใช่ค่ะตอนก่อนเนี่ยเลี้ยงกระต่ายน่ะค่ะไปหาหญ้าขนเนี่ยไม่ต้องซื้อเลย
อืม
ไปหาตัดสดๆเดี๋ยวเนี้ยหาเลยยากมาก
หายากเดี๋ยวนี้หญ้าขนกลายเป็นของมีค่าเพราะว่าไม่มีพื้นที่ที่จะปลูกแล้วและเดี๋ยวนี้เวลาที่มีพื้นที่ก็จะกลายเป็นก่อสร้าง
อืม ใช่เป็นอาคารบ้านเมืองทุกอย่างแล้วนะ
แล้วก็ถมกันหมด นะ
ค่ะ
ก็ พูดถึงหญ้าขนเนี่ยนึกถึงตอนสมัยเด็กๆอ่ะ
ค่ะ
ตัดมาให้กระต่ายกินแต่แมวก็กิน
ใช่กินด้วยกัน
แมวก็มาเล็มด้วย
แม้กระทั่งสุนัขก็ชอบกินนะอาจารย์โอม
เขา ตรงเนี้ยตรงอีกอันหนึ่งเลยที่สุนัขชอบกินอาจจะไม่ได้ชอบเป็นอาหารเหมือนกับกินหมูกินไก่
ค่ะ
แต่เมื่อใดก็ตามที่สุนัขและก็แมวเริ่มรู้สึกไม่สบายตัวเขาก็จะพยายามไปหาหญ้ากินเพื่อทำให้ขย้อนออกมาอาเจียนออกมา
เขาอาจจะคิดว่าเป็นยาเนาะ
อาจจะมันมองได้สองกรณีนะบางคนอาจจะมองว่าหญ้าเนี่ยมันเป็นตัวยาอย่างหนึ่งแต่อีกอันหนึ่งคือเมื่อร่างกายไม่ค่อยแข็งไม่ค่อยปกติมันมีความสมดุลของเกลือแร่ในร่างกายผิดปกติไปมีน้ำย่อยมีอะไรต่างๆปุ๊บพอกินหญ้าเหล่านี้ไปปุ๊บ
ค่ะ
เกิดการระคายเคืองและอาเจียนพออาเจียนออกมาแล้วสดชื่นเป็นแม้ตอนเช้าๆ
อืม ใช่ เป็น
สมัยเด็กๆผมเป็นนะ
เคยเป็นหนูก็เป็นค่ะ
ตอนแก่แล้วไม่ค่อยเป็น <laughs> ตอนเด็ก
<chuckles> ใช่แก่แล้วไม่ค่อยอาเจียนแต่ตอนเด็กๆเนี่ยพอเกิดอะไรรู้สึกผิดปกติในร่างกายพอได้อาเจียนปั๊บหาย
<laughs> ๆพอแหวะแล้วดีเลย
ใช่ค่ะใช่เออ
เนอะ สดชื่นขึ้นมาเพราะฉะนั้นเด็กๆตอนคุณหมอกวางเด็กๆก็เหมือนกับหมาแมวตอนโต
<chuckles> ค่ะ ค่ะอ๋อ
<laughs> จะ
อืม
เป็นซีรีส์เดียวกัน
เปรียบเทียบได้ดีจังเลยค่ะอาจารย์โอมค่ะเออ
นะก็เอาเป็นว่าสิ่งที่สำคัญนะป้องกันเรื่องก้อนขนก็คือว่าดูแลเรื่องอาหารนะครับเรื่องอาหารการกินของเขาดูแลเรื่องสุขภาพของผิวหนังกับขนพยายามแปรงขนให้บ่อยๆ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
รักษาผิวหนังให้ไม่มีปัญหาเรื่องผิวหนังอักเสบโรคผิวหนังหรือปรสิตภายนอก
ค่ะ
นะครับตรวจสุขภาพร่างกายดูสุขภาพร่างกายของเขาว่ามีการกินอะไรปกติหรือเปล่า
ค่ะ
หรือบางคนอาจจะใช้ตัวที่เสริมเป็นเจลที่สำหรับเสริมเพื่อลดแฮร์บอล
ค่ะ
ก็จะช่วยป้องกันปัญหาการเกิด ก้อนขน
ก้อนขน
อุดตันในทางเดินอาหารของแมวได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนอะ
ก็วันนี้
ในหมามีไหมในหมาเจอ
มีค่ะเคยเจอเหมือนกันแต่เจอน้อย
น้อยเนอะเพราะหมาอาจจะเป็นไปได้ว่าหมามีหลอดอาหารแล้วก็ท่อทางเดินอาหารที่ค่อนข้างใหญ่การอุดตันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
ค่ะ ค่อนข้างใหญ่แต่เคยเจอเหมือนกันในหมาไซบีเรียนค่ะอาจารย์โอม
เป็นโอ้แต่ไซบีเรียนขนจะร่วงเยอะมากขนจะ 3 ชั้นเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ เคยเจอแบบ
ขนจะแน่น
อุดตันเลยค่ะอุดตันแบบ complete เลย
อันนั้นวินิจฉัยด้วยการที่กลืนแป้งเอ็กซเรย์ดูถึงจะตอบได้
ค่ะ กลืนแป้งแล้ว complete เลยพอถึงจุดนั้นเนี่ยคือเจ้าของปล่อยไว้นานมากๆก็สุดท้ายต้องใช้วิธีการที่ผ่าตัดออกซึ่งค่อนข้างที่จะอันตรายสูงสุดเพราะต้องมีการวางยาสลบอะไรต่างๆแต่ก็รอดมาได้แต่ว่า
ผ่า คือถ้าเกิดว่ามันเจออุดตันที่ตรงปลายๆตรงใกล้จอกแล้วเนี่ยอาจจะมีการสวนล้วงเข้าไปได้แต่บางทีถ้าเป็นตรงกลางๆเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ได้เลยใช่ค่ะ
ผ่าอย่างเดียวเลย
ก็ผ่าเนี่ยเป็น option สุดท้ายที่จะเลือกนะคะถ้า
เพราะปัญหาที่เกิดขึ้น
ทำอย่างอื่นไม่ได้
ถ้าไม่ผ่า อาหารผ่านไปไม่ได้แล้วก็เส้นเลือดมันมีโอกาสที่จะอุดตันอุดของผนังของลำไส้แล้วก็เลือดไม่ไปเลี้ยงยิ่งกลายเป็นว่าต้อง
อืม แย่แล้วอะตรงนั้น
ตัดต่อลำไส้ยิ่งปัญหาตามอีก
ใช่แต่พูดง่ายๆเคสแบบนี้เจอค่อนข้างน้อยนะคะที่อุดตันจนกระทั่งต้องผ่า
เพราะว่าเจ้าของส่วนใหญ่มักเดี๋ยวนี้เจ้าของจะค่อนข้างเอาใจใส่แล้วก็ดูแลแล้วก็สังเกตอาการมากขึ้นคือถ้า
อืม ใช่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพอได้อยู่บ้านนานๆสัตว์เลี้ยงจะรับการดูแลเป็นพิเศษเลย
จริงเลย
ค่ะสุนัขยิ้มกันเลยค่ะ
นะตอนนี้ สถานการณ์ตอนนี้นะครับดูแลตัวเราเอง
ค่ะ
ดูแลสัตว์เลี้ยงมีสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนเพราะว่าลูกๆหลานๆหลังจากที่เขาแยกย้ายกันไปทำงานแล้วก็จะแนะนำกันว่าอย่าพยายามมาเยี่ยมกัน
อืม ค่ะ
นะอย่าเจอหน้ากันแบบสดๆเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเอาเชื้อโรคมาฝากพวกเราหรือเปล่า
ค่ะ อืม
นะครับโดยที่ผู้ใหญ่ในบ้านเนี่ย ถ้ามีคนอยู่ในบ้านประจำอยู่แล้วก็โอเคพยายามอย่าไปเพิ่มการติดต่อไปข้างนอก
ใช่
คุณบอกว่าเหมือนกันคุณผู้ฟังผู้ชมเหมือนกันเวลาออกไปข้างนอกบ้านนะ
ค่ะ
ไปในที่ที่มีความเสี่ยงกลับมาถึงบ้านก่อนจะคลุกคลีคนในบ้านอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้า
อืม ค่ะ
สระผม แยกซักก่อนค่อยเข้าไปคลุกคลีกับในบ้านจะได้เป็นการปลอดภัยมากที่สุดนะครับด้วยความปรารถนาดีจาก Pet Care on Air นะครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ โอม <chuckles> ค่ะ
สำหรับวันนี้
วันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์โอม
นะเราก็คงลากันไปก่อนเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ